สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ ผมโค้ชจอยครับ เราอยู่กับตัว ที แอล Generalize ใช้ในการวิเคราะห์ตัวกราฟทองคำนะครับ เห็นว่าหลังจากการที่เฟดนะครับ มีการประกาศ มีการลดอัตราเบี้ยนะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยายนเดือนนี้นะ ประมาณช่วงกลางเดือนนะครับ ในคืนวันพุธที่ เจ็ดไปวันพฤหัสที่แปดนะครับ ประมาณช่วงตีหนึ่งนะครับ ซึ่งคาดการณ์ว่าของนักลงทุนเนี่ยจะเอ่อมองว่าน่าจะลดลงอย่างน้อย ศูนย์จุดสองห้า นะครับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งมีผลทำให้ตัวราคาทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยมีจังหวะที่ดีดไปสูงนะครับ ก็ไปเอ่อเตรียมตัวจะไปทำตัวนิวไฮได้เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าจากกระแสตอบรับที่ออกมาจากทั้งเรื่องหนึ่งเรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจแล้วก็ทางเอ่อ การคอมมิตี้ของเฟดต่างๆนะครับ ที่มีการผัดกันออกมาให้ให้คอมเมนต์หรือความคิดเห็นต่างๆนะครับ ก็มีแนวโน้มว่าอาจจะมีการปรับลงถึงพาเวลด้วยนะฮะอาจจะมีการปรับถึงสองครั้งนะครับ ก็คือในเดือนกันยายนนี้แล้วก็อีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ซึ่งทำให้ตัวสินทรัพย์ปลอดภัยทองคำเนี่ยนะครับก็ดีดขึ้นมาเลย ตอนนี้ก็อย่างเมื่อเช้าเนี่ยฮะแป๊บเนี่ยดีดขึ้นมานะครับ ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่สองสี่ สี่นะครับหลังจากที่พยายามขึ้นไปถึงสองสี่แปดแปดนะครับก็มีการย่อตัวลงมานะครับ โดยที่ตัว Time Frame Day นะครับเห็น Time Frame Day เนี่ยตัว Trend Box เนี่ยมีสัญญาณหมายเจนตัว Volume กันขึ้นหมดนะครับ แล้วก็ ไฮเดิมนะ ไฮเดิมจะอยู่ที่ประมาณเอ่อสองสี่เก้าเก้านะครับแล้วก็ตัวกรอบบนของตัว Time Frame Day เนี่ยอยู่ที่สามศูนย์สามห้าแปดสองนะครับมาดูในส่วนของตัว Time Frame เอส สี่ ครับ Time เอส สี่ เห็นว่าตัวราคาหลังจากที่ย่อตัวลงมาทดสอบแนว pivot ในเมื่อเช้านะครับ ราคาย่อตัวมาทดสอบแนว pivot นะครับที่ประมาณสามสี่สามหกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยราคาก็ดีดขึ้นมาเลยนะครับ ขึ้นมาจนถึงบริเวณตัว อาร์ สาม นะครับ สามสี่ห้าแปด นะครับ ก็เป็นการตอบรับของ แนวโน้มนะครับในการที่จะมีการปรับลดเบี้ยนะครับ แล้วก็พื้นที่นะครับพื้นที่ธนาคารกลางสหรัฐ ในวันนี้ธนาคารปิดนะครับสหรัฐอเมริกานะครับ ก็เป็นตัวทองคำเดินดีดขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแนวโน้มนะครับเนี่ยถามว่าจะขึ้นไปได้อีกเมื่อไหร่ ถ้าดูในส่วนของตัว Channel นะครับ หลังจากที่ดูตัวกับราคาเห็นว่า ทั้งเทียนเนี่ยปรับขึ้นไปยืนอยู่ในตัวกรอบบนของตัว เอส สี่ แล้วนะครับ แล้วก็ไปต่อบริเวณ อาร์ สาม นะครับ ก็ยังสามารถขึ้นได้ถึงบริเวณ อาร์ สี่ แล้วก็ อาร์ ห้า สามห้าหนึ่งหก นะครับ ที่บริเวณที่ตัวแท่งเทียนสามารถขึ้นไปได้อีกนะครับสำคัญครับถ้าเกิดราคาไม่ผ่าน อาร์ สาม นั่นอาจจะมีย่อมาหรือว่าวิ่ง sideway แถวประมาณ อาร์ สอง อาร์ สาม เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเน้น เทรดตามแนวรับแนวต้านดูแล้วจะปลอดภัยกว่านะเราจะเน้นย่อแล้วก็ buy ย่อแล้ว buy ขึ้นไปนะครับ เห็นว่าราคาชน อาร์ สาม ย่อลงมาที่บริเวณ อาร์ สอง นะครับ ไม่ผ่านก็ไม่ไหวจะพลิกขึ้นไปนะครับในเรื่องของขา sell นะครับ ก็เน้นตามแนวต้านครับทนไม่ผ่านก็ย่อลงมาแล้วก็เน้นเก็บโซนไปครับเป็น อาร์ สาม ไม่ผ่านก็ อาร์ สอง หรือว่าประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของระยะห่างครับผม ก็ถึงตัว จี แอล ก็จะเป็นแบบนี้แหละก็จะมีแนวรับแนวต้านให้ดูเห็นเกือบประมาณสิบกว่าแนวเลยนะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถดูว่าราคาเมื่อหลุดแนวรับแนวต้านแล้วจะไปไหนต่อนะครับแล้วก็มีจุดกรอบราคาชัดเจนนะครับ แล้วก็มี Stoch Volume คอยบอกด้วยนะครับทำให้คุณจะไม่มีทางที่จะเทรดแล้วติดดอยหรือว่า ติดเหวแน่นอนนะครับโอเค อันนี้มาดูในส่วนของตัวข่าวสารต่างๆวันนี้วันจันทร์ที่บอกครับวันจันทร์วันนี้แบงก์ปิดก็เป็น Labor Day ในวันแรงงานนะครับผมแล้วก็ พรุ่งนี้เปิดทำการปกติวันนี้ทำให้ตัวเอ่อ เอ ดี พี Non Farm นะขยับมาอยู่เป็นวันพฤหัสนะครับเป็นวันพฤหัสนะครับช่วง ห้าก็ Non Farm วันศุกร์ที่ห้าเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นสามกล่องแดงนะครับ เป็นตัวเอ่อ average house earning แล้วก็ตัว non farm แล้วก็ employment rate ครับผม แล้วไงเดี๋ยววันนี้ไปเจอกันครับ เทรดสดพร้อมตลาดเปิดนะครับตอน ทุ่มหนึ่งสี่ทุ่มนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจนะครับอยากได้ตัว จี แอล นะครับเป็นสัญญาณที่ช่วยประกอบในการเทรดแบบนี้นะครับตัวสัญญาณง่ายๆ มีกับราคาชัดเจน มีแนวโน้มบอกมีโซ volume บอกนะครับให้ความสอดคล้องกับตัวแท่งเทียนแล้วก็มีแนวรับแนวต้านทั้งหมดนี้นะครับคุณสามารถ add มาที่ แอท จี เอ็น ครับมีตัว at ตัว G ตัว N มีตัว at ตัว G ตัว N แล้วก็ C L U B ครับแล้วก็สามารถติดต่อขอไปใช้งานได้เลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวไปเจอกันตอนเทรดสดตลาดเปิดนะครับผมเรามีกลุ่มที่สามารถเทรดกันได้ทั้งวันอยู่แล้วนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ